มาทำคลิปสองปืนในคลิปเดียวก็จะทำปืน MP5 เป็นปืนแรก ปืนต่อมาก็จะเป็นปืนจะเป็นปืนอะไรดี เอาเป็นปืน MP9 แล้วกันนะ ไม่รู้สิเป็นปืนสองปืนนี่เป็นปืนมือนะ โอเคเริ่ม Heckler and Koch MP5 เป็นปืนกล 9 มม หรือมิลลิเมตร ถูกพัฒนาในคศ 1960 โดยกลุ่มวิศวกรของบริษัทผลิตอาวุธเล็กแฮกและอุดคอร์จากเยอรมนีตะวันตก บริษัทถูกกระตุ้นโดยความสำเร็จของปืนเล็กยาวพัฒนากลุ่มของอาวุธเล็กที่ประกอบด้วยปืน 4 อย่างด้วย ซึ่งรุ่นแรกนั้นใช้กระสุน 7.5 7.62 x 51 มิลลิเมตร รุ่นที่ 2 ใช้ 7.62 x 59 มิลลิเมตร รุ่นที่ 3 ใช้ 5.56 x 45 มิลลิเมตร รุ่นที่ 4 ใช้ 9 x 19 มิลลิเมตร และของปืนพก MP50 ย่อมาจากชื่อภาษาอังกฤษอีกเลย ถูกสร้างในกลุ่มที่ 4 ของอาวุธปืนและรู้จักในนาม SK54 นะ โอเค MP5A3 ถอดแมกกาซีน ชนิดปืนกลมือสัญชาติเยอรมันตะวันตก สมัย 1966 ปัจจุบัน ถึงปัจจุบัน การใช้งานอาวุธประจำกายบุกเป้าหมายบุคลากรบุคคล เริ่มใช้เมื่อคศ 1966 ช่วงผลิตคศ 1966 ถึงปัจจุบัน ช่วงการใช้งานคศ 1966 ถึงปัจจุบัน และขนาดลำกล้อง 9x 99 มิลลิเมตร และอีกอันนี้ที่ยาวมากกระสุน 9x 19 มิลลิเมตรซองกระสุนแบบเรดบ็อกมั้งนะ มีกระสุนตั้งแต่ 15 ถึง 30 นัด ระบบปฏิบัติการถอยหลังของส่วนเคลื่อนที่ลูกเลื่อนปิด อัตราการยิง 600 นัดต่อนาที แล้วก็อะไรยาวๆไว้เพียวที่เราจะไว้เล่ากันทีหลังนะ งานจะไว้เล่าในที่เราหาเวลาแต่ไม่รู้ไม่เดี๋ยวจะไม่เล่า งานสร้าง MP5 เริ่มขึ้นในคศ 1964 และไม่ถึง 2 ปีมันก็ถูกนำไปใช้โดยกองกำลังตำรวจของเยอรมันและกองกำลังพิเศษมันถูกใช้โดยกองกำลังติดอาวุธและผู้คุมกฎหมายในกว่า 40 ประเทศ เป็นกลมือถูกผลิตภายใต้ใบอนุญาตในหลายประเทศส่วนรวมเช่น กรีซ อิหร่าน เม็กซิโก ปากีสถาน ซูดาน ตุรกี และสหราชอาณาจักร มันก็ยังมีอีกเยอะนะ นี่มันจะมีประวัติทวีปเม็กซิโกด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่เล่าปืนที่2คือปืน MP90 FN P90 ยังเป็นที่รู้จักกันคือ FN Project 1990 PDWS เป็นปืนกลมือขนาดกระทัดรัดที่ถูกออกแบบผลิตโดยบริษัท FSH Strot ประเทศเบลเยียมซึ่งมันอาจจะอ่านยากก็จะอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยมันถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนอง ต้องการเรียกร้องของเนโต ในการเข้ามาในอาวุธปืนที่มีกระสุนขนาด 9x 19 มิลลิเมตรพาราเบลลัม P90 ได้รับการออกแบบให้เป็นอาวุธที่มีขนาดกระทัดรัดแต่แรงที่ ทรงพลัง สำหรับพล ขับยานพาหนะผู้ ควบคุมใน ฐานะพลประจำอาวุธปืนบุคลากรเพื่อให้สนับสนุนหน่วยรบพิเศษและกลุ่มต่อต้านการก่อการร้ายมัก เรียกกันว่าอาวุธป้องกันตัวขนาดกระทัดรัดนี่คือ P90 ชนิดอาวุธป้องกันประจำบุคลากรสัญชาติเบลเยียมสมัยยังไม่บอก ใช้การใช้งานอาวุธประจำ อาวุธป้องกันประจำ บุคลากรคือตรงนี้อ่านผิดเนาะก็ขอโทษด้วย แล้วก็ เป้าหมายบุคลากร บุคคลอันนี้ก็บุคคลอ่านผิดและก็พ.ศ. 2537กับปัจจุบันช่วงผลิตอันนี้เป็นเริ่มใช้ช่วงผลิตพ.ศ. 2536ถึงปัจจุบันช่วงการใช้งานพ.ศ. 2537ถึงปัจจุบันสงครามก็ยังไม่มีขนาดลำกล้องก็ไม่บอก กระสุน 5.7x 28 มิลลิเมตรซองกระสุน อีกและเป็นภาษาอังกฤษอัตราการยิง900นัดต่อนาที อ่ะแล้วก็ไหลอ่ะโอ้ my god ตรงนี้เริ่มยาวมากเลย มาดูเวลาที่อ่านกันเลย Let's go ด้วยการออกแบบในการร่วมตัวกันกับปืนพกรุ่น F ไม่ไว้ใจแมวไม่ใช่ยันแมวตัวเองด้วยการออกแบบ ในการรวมตัวกันกับปืนพกรุ่น FN57 กระสุน FN 5.7 x 28 มิลลิเมตร กับ การพัฒนาอาวุธนี้ได้เริ่มขึ้นในปีค.ศ. 1986 และเริ่มการผลิตในปีค.ศ. 1990 ซึ่งคำว่าเพจเป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้น เป็นกระสุนขนาด 5.7 x 28 มิลลิเมตรที่ถูกออกแบบมาใหม่ <coughs> สนองรุ่นที่ถูกดัดแปลง P90 ด้วยตลับ กระสุนที่สามารถนำกระสุนใหม่มาใช้ได้ถูกนำเสนอในปีคศ 1993 และปืน พกรุ่น FN57 ถูกนำเสนอในภายหลัง ในฐานะอาวุธคู่ใจโดยใช้กระสุนขนาด 5.5 5.7 x 28 มิลลิเมตรเช่นกัน แล้วก็นี่ครับ มันยาวมากครับ อ่ะ มันจะยาวนะ แต่ว่า ยังไงเราก็ยังต้องอ่านอยู่ดี เพราะว่าเรามาได้ไกลถึงขนาดนี้เลย ต้องอ่านต่อด้วยลักษณะการออกแบบ บุญพับขนาดกระทัดรัด พร้อมด้วย กล้องเล็งสะท้อนภาพ และการถือควบคุมปืนที่ถนัดทั้งสองข้างได้อย่างเต็มที่P90เป็นปืน ยนวุธ ปืนที่แหวกแนวรูป ลักษณะ รูปลักษณ์ยำล้ำยุค การออกแบบของมันเป็นเอาการผสมผสาน นวัตกรรมหลายอย่างเช่นแมกกาซีนด้านบนที่เป็นเอกลักษณ์ กระสุนขนาดเล็กของ FN กระสุนความเร็วสูงขนาด 5.7 x 28 มิลลิเมตร คุณสมบัตินอกเหนือจากนั้นได้แก่ ในตัวได้แก่เลเซอร์ที่สามารถเห็นได้ง่ายหรือเลเซอร์อินฟราเรดและ เล็งกำเนิดเรืองแสงทริเทียม ปัจจุบันP90ได้เข้าใช้งานในกองทัพทหารและกองตำรวจในจำนวนกว่า 40 ประเทศได้แก่ เช่น ออสเตรเลีย บราซิล แคนาดา ฝรั่งเศส กรีก อินเดีย มาเลเซีย โปแลนด์ และสหรัฐอเมริกา ในสหรัฐ P90ถูกใช้งานด้วยหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย 20 200 หน่วย รวมทั้งหน่วยงานลับสหรัฐ ในขณะ ที่ได้มีการพัฒนาวางตลาดขายในช่วงแรกที่ PD ดัน ดัมเบอร์ยูท ตั้งสามารถพิจารณาได้ว่าเป็นปืนกล มือหรือปืนไรเฟิลจู่โจม ขนาดกระทัดรัดในสหรัฐอเมริกา P90 ระ เรียกแบบมาตรฐาน ของ P90 ได้ถูกจำกัดไว้สำหรับทหารผู้บังคับใช้กฎหมาย หรือผู้ถูกใช้ใบอนุญาตอาวุธปืนของ รัฐบาลกลาง ประเภท ผู้เสียภาษีที่ ประกอบอาชีพพิเศษ ตั้งแต่ปีคศ 2005 ปี ปืนรุ่นกึ่งอัตโนมัติได้ถูกนำเสนอให้ผู้ ใช้พลเรือนในชื่อว่า PS 90 นี่ครับ ก็คือ ประวัติของ P90 เรารวมทั้งสองปืนไว้ในคลิปเดียว ส่วนปืนบราวนิ่งไฮ ว่าเราจะไว้ที่หลังก่อน เพราะว่าปืนนี้เรานั้นยังไม่ทำประวัติไว้ เนี่ยครับบ๊ายบาย